อ่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างใหม่ให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ อ่าเราบอกว่านะครับ เริ่มต้นนะนะครับ จะต้องมาทางขวามือให้ดูนะ เราเลือกใช้นะครับ ก็เป็น อ่าเริ่มมาที่ตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ อ่าเราเตอร์นะครับ เลือกมารุ่นของเราก็คือ ตัวนี้นะครับ สองหกสองหนึ่ง เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนึงนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ ใช้ อ่าตัว อ่าสวิตช์ตัวนี้นี่หนึ่งสวิตช์นะครับ อ่าอันนี้นะครับสวิตช์ อ่าสองเก้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะสวิตช์นะครับ เมื่อกี้เลือกจากนี่นี่เลือก Network Device นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเราเตอร์สวิตช์เลือกได้นะครับ เลือก device ก่อนนะครับ เราเตอร์สวิตช์อ่าเลือกที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะ รุ่น รุ่นท้ายสุดนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็นะครับ อ่าเชื่อมต่อกันนะ ก็นะครับในตอนอ่า พี ซี ปุ่มนี้ก่อนนะเลือกนี้ปุ๊บ พี ซี ก็นะครับ อ่าเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับ พี ซี อ่าตามนี้นะครับ อันนี้การเชื่อมต่อนะ ก็ เริ่มที่สวิตช์ก่อนนะครับ เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้ รูป Link Connection นะครับ คลิกนี้เสร็จปุ๊บ จะมีให้เลือกนะ เลือกสายนี้นะครับ อ่า เลือกสายนะครับ ปุ๊บ เริ่มที่สวิตช์ก่อนนะนะครับ ก็จะจะนิยมให้ พอร์ตที่หนึ่งนะ ต่อกับเราเตอร์ คือจริงพอร์ตไหนก็ได้นะ แต่ว่าจะพยายามทำเป็น sequence ให้มันเวลาที่เราอ่าตรวจสอบหรือ troubleshooting จะได้ง่ายนะครับ อ่าเชื่อมต่อมานี้นะครับ และอันนี้อย่าพลาดนะ เห็นไหมโดย default มันจะมีสองพอร์ตเห็นไหมครับ fast ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับ เราเลือกพอร์ตไหนครับ อ่าศูนย์ศูนย์นะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตรงนี้เองนะครับ ก็มาที่เส้นนี้ เส้นนี้นะ เส้นนี้ อ่า ครับ อันนี้ก็ พี ซี เอ ก็อัพศูนย์สองแล้วกันนะครับ ได้ง่ายๆ เป็น sequence ไปนะครับ เลือก fast ศูนย์ศูนย์อ่า fast ที่ศูนย์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อไป ศูนย์สาม ไปยัง พี ซี บี อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ถัดมาบ้างนะครับ ฝั่งขวามือบ้างนะครับ อันนี้นะครับ อ่า เหลือ อันนี้แล้ว เหลือ fast Ethernet ศูนย์หนึ่งอันเดียวแล้วนะครับ ปุ๊บ เชื่อมต่อมานี้ เลือกเป็น ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เลือก ศูนย์สอง ไปยัง C นะครับ แล้วก็ ศูนย์สาม ไปยัง D นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือการเชื่อมต่อโครงข่าย คือเหมือนเราเสียบสายแลนตอนนี้ เหมือนที่มีมีเราซื้อเราเตอร์มาซื้อสวิตช์มาใช่ไหมครับ เสียบสายแลนกัน ตอนนี้เสียบสายแลนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ามา config กันบ้างนะ อ่าเริ่มง่ายๆครับ เริ่มที่อ่าตัวเราเตอร์เลยก็ได้นะครับ อ่าเราเตอร์นะครับ เราไปคลิกมาถึงปุ๊บนะครับเราเตอร์นะนะครับเฮ้ยเพื่อความชัวร์นะเราเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราลากเมาส์มาที่นี่ปุ๊บนะครับเห็นไหมจะขึ้นมาเห็นปะครับ ขวามือ fast ศูนย์ทับศูนย์คือพอร์ตของเราเตอร์ ซ้ายมือ เอฟ เอ ศูนย์หนึ่งคือพอร์ตของสวิตช์เราดูแค่พอร์ตของเราเตอร์นะครับศูนย์ศูนย์ถูกต้องแล้วนะ ต่อแลนหนึ่งพอร์ตนี้บ้างครับ อ่าศูนย์ทับหนึ่งต่อกับแลนสองอ่าในการเช็คนะครับง่ายๆแต่มาที่นี่นะครับ เอาแบบ จี ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะ config นะครับ อ่าตั้งชื่อ อ่าตั้งชื่อ router A แล้วกันนะครับ space ตั้งชื่อ router A นะครับ host name ยังไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันนะครับ อ่ะเปลี่ยนเลยก็ได้ อ่าคอยดูนะพอตอนเปลี่ยน host name ปุ๊บนะครับ จะมีคำสั่งเพิ่มนี้ด้วยอัตโนมัตินะครับ ตัวตั้งชื่อว่า อาร์ เอ เหมือนกัน พอเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหมคำสั่งขึ้นมาเลยครับ เปลี่ยนจาก enable mode เป็น config mode อ่ามันเปลี่ยนค่ามาจาก enable mode มาเป็น admin mode แล้วก็ข้ามไป config mode นะครับ ข้ามมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่าอะไรครับ อันนี้คือ prefix นะ prefix ที่ config mode นะครับ สั่งว่า host name A เห็นไหมนี่คือคำสั่งในการเปลี่ยนชื่อนะครับ และสังเกตนะจากเราเตอร์ตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นอะไรครับ อาร์ เอ เห็นไหมครับ เปลี่ยนชื่อบอละ คือเปลี่ยนชื่อจากเราเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้กลายมาเป็น อาร์ เอ นะครับ คือตามนี้นะครับ นักศึกษาอ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ record อยู่นะนะครับ อ่าครับ นี่เสร็จแล้วถัดมาถัดมานะครับ ก็มาที่เมนูนี้บ้าง fast ศูนย์ทับศูนย์นะครับ คือขานี้ถูกไหมศูนย์ศูนย์นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บเห็นไหมครับคำสั่งเปลี่ยนละคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก config mode นะครับ กลายเป็น config ระบุมาอย่าง interface fast ศูนย์ศูนย์อ่าคือหน้านี้เห็นไหมครับ รอนะครับ แล้วก็เตรียมคำสั่งนะครับ ก็ ไอ พี address นะครับ พิมพ์ว่าอะไรครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหมครับ พอคลิกนี้ปุ๊บนะครับ อ่ามาคำสั่งมาเห็นไหมครับ ไอ พี address ตามนี้เลยนะครับ แต่นี่มันใส่ default default class C ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าจะจะใช้คลาสอื่นต้องเปลี่ยนเองนะครับ แต่นี่เป็น default โดยอัตโนมัติ แล้วคำสั่ง no ไอ พี ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้เป็น on ติ๊กปุ๊บ เห็นไหมครับ ใส่เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ no no shutdown เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขึ้นอ่านะครับ change to change to up อ่า เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมครับ เห็นไหมกลายเป็นสีเขียวแล้ว เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับเราเตอร์เซตง่ายมากเลยนะครับ อันนี้มาที่อันนี้บ้างขานี้ fast ศูนย์หนึ่งบ้างนะครับ ขานี้นะครับ อ่าเริ่มต้นเห็นไหมมันเปลี่ยน exit นะครับ เห็นไหมจากเดิม config ขีด if if นี่คือศูนย์ศูนย์นะครับ exit ก่อน แล้วก็มาเข้ามาที่ port fast ศูนย์หนึ่งตอนนี้ config if นี่กลายเป็น if ของ fast ศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ if อันแรกนี้มันจะเป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะคนละ interface นะครับ อ่า อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ พี address ก็เซตเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง ใส่มาเป็น default เห็นไหมครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ แล้วก็ เอ๊ะทำไมมันสียังสีแดงอยู่ล่ะครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับ เรายังไม่ เรายัง no shutdown อยู่นะครับ ก็ติ๊ก on ตรงนี้ เสร็จเลยเห็นไหมครับ ติ๊ก on no shutdown ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ up หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตามนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่เราเตอร์นะนะครับ เราเตอร์เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่ ซี แอล ไอ mode กันบ้าง กดปุ๊บนะครับคำสั่งขึ้นมาอัตโนมัติเลย อันนี้คือที่เราเตอร์มันเซตเราโดยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมช่วงแรก อ่า ช่วงแรกปุ๊บ เปลี่ยนชื่อเห็นไหมครับ ช่วงแรก เปลี่ยนชื่อ host name R A prefix ก็เปลี่ยนจาก router config กลายเป็น R A อันนี้คืออันแรกของการของการเปลี่ยนชื่อนะครับถัดมา config interface fast ศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ที่มันที่มันซ้ำกันเพราะอาจารย์ไปติ๊กไปคลิกสองครั้งมันเลยเลยซ้ำกันนะครับ แล้วก็ no shutdown อ่าอันนี้คือการเซตฝั่ง interface ซ้ายมือกับ แลน หนึ่งนะครับ ที่ R A แล้วก็จากนั้นก็ config ออกมาอ่า exit ออกมาก่อนนะครับ ออกจากโหมด config ของของ fast ศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้าการ config interface fast ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ interface ฝั่งขวามือที่ต่อกับ แลน สอง แล้วก็ no shutdown เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับ save ตอนนี้ถ้า exit ต้องต้อง exit สองครั้งนะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องกด Control นะครับ Control Z นะครับ กด Control Z ปุ๊บนะครับ มันจะออกมาสองครั้งเลย เรา Enter ดูนะ มันจะกลายเป็นโหมดอ่าเนี่ยนะครับ กลายเป็นโหมด admin เรียบร้อยละ คือออกตั้งแต่โหมด interface และออกจากโหมด config ก็กลายมาเป็น admin mode เหมือนเดิมนะครับ และอย่าลืม save เริ่มสั่ง write นะครับนะครับอ่า save หรือจะพิมพ์ว่า W R สั้นๆก็ได้ ใน Cisco เนี่ยมันจะพิมพ์อ่า command สั้นๆได้นะ ถ้าไม่ทำใครปุ๊บมันจะโอเคเลย อย่างเนี้ยจาก write เนี่ยพิมพ์แค่ W R ได้แล้วนะครับ หรือเวลาเราจะเข้าสู่ config mode นะครับโซนนี้จาก admin mode ใช่ไหม Config mode ก็ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเต็มนะ พิมพ์ว่า conf ก็ได้ enter ปุ๊บ อ่า เข้าสู่ config mode ละ มันจะถามนิดนึงว่า terminal หรือเปล่า เราก็กด enter ไป เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น config mode แล้วไม่ต้องพิมพ์ตัวเต็มก็ได้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างเราเตอร์เสร็จแล้วนะครับ อ่า คราวนี้มาที่ พี ซี A บ้างนะครับ เปลี่ยนชื่ออ่ะเปลี่ยนนี้ก็ได้นะครับกดปุ๊บ อ่า พี ซี เอ นะครับ อ่า พิมพ์ ไอ พี ได้ด้วยได้ไม่งงนะ หนึ่งเก้าสองจุด หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด สองทับยี่สิบสี่นะครับ อ่า นะครับ พี ซี เอ นะ อันนี้ พี ซี บี นะครับ อ่ะเปลี่ยนชื่อนี้ก่อนดีกว่านะครับ จริงเปลี่ยนได้หลายที่นะ เปลี่ยนที่นี้ พี ซี บี นะครับ แล้วก็ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหกแปด อันนี้จริงๆไม่ต้องพิมพ์ตามอาจารย์ก็ได้นะครับอาจารย์พิมพ์เพื่อให้มันดูง่ายนะครับ เอาไว้สอนพวกเรานะครับ ตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับ จะขอโชว์ดูนิดนึงว่านะครับ แค่สอนไปว่าถ้า A คุยกับ B เนี่ยจำเป็นต้องผ่านเราเตอร์ไหมนะครับ ไม่จำเป็นนะนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์นะนะครับว่า A กับ B คุยกันได้โดยที่ไม่เป็นต้องมี default gateway นะครับ ที่ A ก่อน นะครับ อันนี้ A คุยกับ B นะนะครับ ที่ A มาที่ config นะครับ อ่า เริ่มต้น ถ้า A คุยกับ B ปุ๊บ สมมติว่าเราไม่ set default gateway ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ไม่เซตนะนะครับ มาที่ fast เลยนะครับ port fast เข้าเซตเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ subnet mask เป็น default ไปนะครับ เสร็จแล้ว ที่ A เซตแค่ ไอ พี address กับ subnet mask พอแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ที่ B บ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ config default gateway ยังไม่ใส่นะเบอร์ port fast นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ ส่วนว่า default เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ A กับ B นะครับ ไม่มี default gateway ดูว่า A กับ B คุยกันได้ไหมนะครับ มาที่ A นะครับ เลือกมาที่นะครับ desktop mode นะครับ เลือก command prompt อันนี้ อันนี้ถ้าเป็น พี ซี เราคือเลือกโหมดเนี่ยครับ พิมพ์เนี่ย ซี เอ็ม ดี นะครับ ที่คอมพิวเตอร์เราปุ๊บ เห็นไหมเหมือนกัน ไอ command prompt นี่คือที่ พี ซี เราเองนะครับ ส่วนตรงนี้คือ พี ซี เอ นะ ที่เกิดจาก Cisco Packet Tracer จะมาเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่าครับ อ่าเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ากลับมาที่โปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับ คำสั่งแรกที่ใช้ก็คือ ip config นะครับ เป็นการดูว่า ไอ พี ของเราเป็น ไอ พี เท่าไหร่ อ่า นะครับ มันก็บอกมาว่านะครับ port fast นะครับ ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง สามารถเป็นเท่านี้นะครับ default gateway ไม่มี อ่า นะครับ พี ซี บี บ้างนะครับ มาที่ desktop command prompt นะครับ ip config นะครับ อ่า ไอ พี เขาเป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ คราวนี้เอา A B ping กันบ้างนะครับ เอา A ping หา B แล้วกันนะนะครับ A ping หา B นะ ใช้คำสั่งว่า ping ping ตามด้วย ไอ พี address ของ B คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม นี่ที่ที่ A ping ไปหา B นะครับ นะ ping ได้ไหมครับ อ่า reply from เห็นไหม นี่ไม่มี อันนี้นะครับ ไม่มี default gateway นะ เห็นไหม เห็นไหมอาจารย์ไม่ได้โม้นะครับ A กับ B คุยกันในห้องเรียนนะครับ คุยกันโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านเราเตอร์ นะครับ แต่ถ้า A อยากจะคุยกับ C ที่อยู่คนละวงกัน นะครับไปสมมติว่า A ว่า C อยู่อยู่นอกห้องนะครับ A ต้องวิ่งมาหา อาร์ เอ ให้ได้ก่อน และ อาร์ เอ ค่อยเอาข้อมูลนี้ส่งไปหา C คือค่อยๆส่งต่อไปยังพอที่เหมาะสมนะครับ ส่วนจะไปหา C ได้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่สวิตช์ส่งให้นะนะครับ อ่านะครับ สมมติว่านะครับตอนนี้ A B ping ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวนะอาจารย์ขอเซตที่นี้ก่อนนะครับ ที่ พี ซี ซี นะ อ่า พี ซี ซี นะครับ พี ซี ซี นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ config นะครับ พี ซี ซี อ่า พี ซี ซี นี่ อ่า อันนี้ set default gateway เลยแล้วกันนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ คือขานี้ นะครับ แล้วก็มาที่ port fast นะครับ set ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสอง นะครับ อ่า ตามนี้เสร็จละ พี ซี ซี เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ อ่า ไอ พี address นะครับ อ่าทับยี่สิบสี่นะครับ พี ซี ดี นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับ อ่า มาคนนิดนึงหนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งจุดหนึ่งทับยี่สิบสี่ อ่า แล้วก็อย่าลืมเขียนนะอันนี้เป็น port fast นะครับ อ่า ศูนย์ทับศูนย์นะนะครับ แต่ก็เลื่อนตรงนี้มานะครับ เลื่อนเป็นฝั่งนี้นะครับ ดูง่ายๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นการเขียนโน้ตนะครับ โน้ตตรงนี้เขียนที่บ้างนะครับ อันนี้เป็น port fast ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุด สองจุดหนึ่งนะนะครับทับยี่สิบสี่ อ่านะครับ อันนี้ก่อน ใช้ยากนิดนึงนะครับ อ่า นี่ไม่งงนะนะครับ นี่เป็นของของเราเตอร์นะ ไม่ใช่สวิตช์นะครับ อาจารย์เรียนนิดนะครับ อาจจะให้ดูสวยงามครับให้ดูเข้าใจง่ายนะครับ อืม ตอนนี้นะครับ เซตที่ D ด้วย D set แล้วนะเมื่อกี้นะครับ อ่า D D ก่อนนะ D set default gateway ไปแล้วกันนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสามนะครับ อ่าจุดหนึ่งนะนะครับ แล้วก็port fast หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสามนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เช็คนะว่า C ping หา D ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ C กับ D มี set default gateway ด้วยนะนะครับ อ่า เริ่มต้น C ก็ ping ไปหา D นะครับ อ่า ไอ พี config ดู ไอ พี ของ C ก่อนนะ อ่า เป็นสองจุดสองถูกต้องนะครับ default gateway เนี้ยเป็น สองจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็ ping นะครับ ไป หนึ่งสองสองจุดหนึ่งหกแปด อ่าหนึ่งหกแปด อันนี้ อ่า C ping ไปหา D นะครับ จุดสองจุดสามนี่คือ D นะ ping ได้นะครับ อ่านะครับ ก็คือสรุปว่านะครับ ในวงใครวงอ่าในแต่ละห้องนะครับ A คุย B ได้โดยตรงนะครับ C กับ D คุยกับ D ได้โดยตรงไม่ผ่านเราเตอร์นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าจะให้นะครับ C คุยมาหา A คุยมาหา C นะครับ ตอนนี้ A ยังไม่มี default gateway นะ ลอง ping ดูว่า ping ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ที่ A นะ A ไม่มี default gateway นะครับ ก็ ping เลย ping ไปหา C นะครับ ก็คือ สองจุดสอง ถูกไหมครับ ping นะครับ ดูว่าขึ้นอะไรนะครับ ตอนนี้ A ping ไปหา C โดยที่ C อยู่นอกห้องนะครับ อยู่ และ A ยังไม่ set default gateway นะครับ เกิด request timeout เห็นไหมครับ คือตัวเนี้ย A มันไม่รู้จัก คือ A ยังยังไม่รู้ default gateway ไงพูดง่ายๆว่า A A ไม่รู้ว่า C อยู่ที่ไหน ตอนนี้ A ยังคงอยู่ในห้องห้องเดียว ห้องเดิมนะครับ แต่ C อยู่อยู่นอกห้องใช่ไหมครับ A จึงคุยกับ C ไม่ได้ การที่ A จะคุยกับ C ได้ A ต้อง set default gateway ก่อน ต้องบอกให้ให้ A รู้ก่อนว่าประตูทางออกของห้องนี้อยู่ตรงไหนนะครับ การจะบอกให้ A ทราบประตูทางออกก็คือ กลับมาที่ตัว A เองนะครับ แล้วก็เซตนะครับค่า default gateway นะครับ ตรงนี้นะครับ ของเราเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ก็เซตแค่ A ตัวเดียว จุดหนึ่งจุดหนึ่งถูกไหมครับ คือขานี้นั่นเองเห็นไหม A default gateway คือหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้เราโชว์ ไอ พี config ที่ A นะครับ ก่อนหน้านี้ปุ๊บจะเห็นว่า default gateway เป็นศูนย์นะครับ ใช้คำสั่งเดิมเอาใหม่นะครับ ที่ A นะ พี ซี A อยู่นะครับ ไอ พี config ปุ๊บเห็นว่านะครับ default gateway โผล่มาแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า มั่นใจแล้วว่าน่าจะน่าจะได้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เอา A ping ไปหา C นะนะครับ ศูนย์จุดสอง ดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะครบทั้งสี่อันหรือเปล่า หรือเพียงแค่สามอันนะครับ อันแรก request timeout อ่านะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะ request timeout ประมาณอันหนึ่งเห็นไหมแล้วค่อย reply เห็นไหมมันเหมือนจริงมากเลยนะ คือของจริงอะกว่ามันจะรู้ก็ได้มันต้องมีการเขาเรียกว่า learning ก่อนนะครับ ทั้งตัว routing table แล้ว switch เอง เพราะฉะนั้น ping อันแรกเนี่ยนะครับ มันยัง timeout อยู่นะครับ กว่าจะ learning กันเรียบร้อยเนี่ยอาจจะเป็นอันที่สองสามสี่ละ โปรแกรมนี้เหมือนจริงมากเลยนะครับ ของจริงก็เป็นแบบนี้ บางทีนะครับ request timeout สองครั้งนะนะครับ เพราะว่าอาจจะมีหลาย hop หน่อยนะครับ เรียนรู้กันนานนิดหนึ่งนะครับ ค่อยมา reply ครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับเพราะเป็นความที่ใกล้เคียงความจริงมากนะครับ ตอนนี้นะครับ A คุยกับ C ได้แล้ว ซึ่ง C อยู่นอกห้องมันก็คืออยู่กันคนละ แลนนะครับ อยู่คนละ subnet นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ขอจบนะครับ อ่า อ่าคราวนี้เดี๋ยวไหนไหนก็นะครับ อ่าอีกแป๊บหนึ่งนะนะครับ ที่ อาร์ เอ นะนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราที่นี่มันจะสอนอีกทีตอนบ่ายนะ ตอนนี้ขอเป็นออเดอร์ก่อนนะครับ ที่ อาร์ เอ นะครับ อ่า เราพิมพ์สั่งว่า enable mode ก่อน พิมพ์ว่า en ก็พอละ อ่าครับยัง enable mode จาก user mode เป็นเป็น admin mode นะครับ พิมพ์ว่านะครับ อ่า show ไอ พี สถานที่ต้องเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ก็จะมี อ่า show คำสั่งแรกก่อน อ่าว่านี่ก่อนนะครับ อ่า show run หรือ show config ก่อนนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดง config ทั้งหมดของ พี ซี เอ นะครับ เดี๋ยวมันจะเล็กไปฉันจะเข้ามาแปะให้นะ กด enter อ่า กด ถ้ากด space bar นะครับ มันจะลงมาทีเดียวเลยนะครับเมื่อกี้จะกด enter นะ นี่กด space bar บ้างปุ๊บ อ่า มันจะลงมาหลายข้อนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะอาจารย์ก๊อปมาแปะ Notepad ให้ดูจะได้ได้ดูง่ายๆนะครับ ตรงเมื่อกี้นะครับ ที่อาจารย์เข้ามา config ตอน show run นะครับ เดี๋ยวผมต้อง copy แบบนี้นะ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาในนี้นะครับ อาจารย์แปะนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นชัดขึ้นนะครับว่าพิมพ์อะไรไปนะครับ อ่าเที่ยงครึ่งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ สิ่งที่เราทำไปก็คือว่านะครับ ใช้คำสั่งว่านะครับ อ่า show run ตรงนี้นะครับ มันจะแสดง config ทั้งหมดที่ที่ทำไปแล้วนะครับ อ่า เปลี่ยนชื่อเป็น hostname R A นะครับ แล้วก็ interface นะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ไอ พี ที่เซตเข้าไปนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ไอ พี ที่เซตเข้าไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วมีแค่มีแค่สามค่านั้นนะครับ อ่า นี่คือ show run นะ ถัดมานะครับ อ่า show ไอ พี interface นะครับ ถ้าจะไม่ได้กดแท็บนะครับ มันขึ้นมาให้ตัวมันนี่กดกดแท็บนะ อ่า แล้วก็พิมพ์ตัวย่อปุ๊บ กดแท็บทีหนึ่งปุ๊บ enter อีกอันหนึ่ง show ไอ พี interface brief นะครับ มันจะแสดงพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่ว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องกดที่ตรงนี้นะ Copy นะครับ ดูนี้นะนะครับ จะเห็นชัดขึ้นนะครับ อืมนะครับ show ไอ พี interface brief ปุ๊บ จะแสดงพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่ พอร์ตศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นยังไง up อยู่นะครับ ไอ พี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากให้เราดูนะครับ คือ show ไอ พี route เป็นการดู table ของเราเตอร์นะครับคำสั่งนี้นะ show ไอ พี route นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ show ไอ พี route นะครับคำสั่งนี้นะ show ไอ พี route นะครับ สิ่งที่ขึ้นมานะครับ C connected คือต่อโดยตรงนะครับ ตอนนี้เราเตอร์นี่มีสองขาใช่ไหมต่ออยู่กับสองแลนสองวงถูกไหมครับ ก็จะมี network address สองอันที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เห็นไหมว่าตาราง routing table นะครับ C บ่งบอกว่าต่อโดยตรงนะครับ และนี่คือ network address นะครับ ไม่ใช่ ไอ พี address นะนะครับที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วว่าเราเตอร์นะครับ เก็บสองค่านะ เก็บค่า network address กับพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่ เห็นไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือ สองจุดศูนย์ แล้วก็พอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่นะครับเราเตอร์ไม่เก็บค่า ไอ พี address นะครับ เก็บค่า network address นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวจะดู detail จะมีการอีกทีช่วงบ่ายนะ จะสอนเลยว่าเราเตอร์ routing ยังไง เก็บยังไง มีให้ดูตอนบ่ายนะครับ อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ เรื่องน้ำย่อยก่อนนะครับ ก็ขอจบนะครับ การบรรยายในช่วงเช้าเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ